ครับผมสวัสดีครับผมหนึ่ง มางานบวงสรวงพระพิฆเนศครับอยู่ที่แรกคาเฟ่ครับผมครับน้องโกกีครับผมนี่บรรยากาศครับผมตอนนี้บ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม บรรยากาศประมาณนี้ครับผมนี่ครับน้องโกกีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้ครับทำบุญนะครับเป็นงาน
วันนี้ก็เป็นเรียบร้อยนะคะ
ก็ถือเป็นงานมงคลเนาะครับผมแม่นครับ
อ๋อ วันนี้เป็นเรื่องงามยามดีวันที่เก้าของของเก้าที่เก้าแรกของปีแล้วกันอย่างนี้เนาะพูดอย่างนี้ดีกว่า
เลิกงานยามดีครับผม เนี่ย ก็ถือว่าเป็น มือสันวันดีครับผม
เป็นยังไงบ้างเฮงเนี่ยองค์พ่อเราเป็นยังไงบ้าง
ดีแล้ว
เออ
จะสีบายยังไหนครับผมดีครับไม่ได้ขึ้นกะ ดีครับผมพร้อมมากครับโศกครับผมวันนี้มามามา
ใช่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 โชคคืออะไร
ครับผมทำบุญห้องก็ต้องมีโศกมีหยัง้
โอ ยแม่ที่กลัวมันเอียง
จอดมาฮอดจอดถึงครับผม
เอา
มาฮอดจอดถึงพอดีเลย
โอ้ลงไปเลขเก้าเยอะมากแต่ว่าเราไม่ซื้อหวยไงนะคะพี่แมทธิวซื้อแล้วกัน
มาฮอดถึงชื่อเลยมาฮอดจอดถึงครับผมบอกฮอดว่ามือนี้วันมือสันวันดีครับผมทำบุญปึ๊บกับมีรางวัลมาแจกมาหยังครับผม เอาละ ครับก็ได้รางวัลแล้วครับบัดนี้ ได้รางวัลแล้วพูดละใบพูดละใบเฮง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 ปัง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  Finnlandcafe เฮงเฮงปังปังเฮงเฮงปังปังเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ เออเออ มือสันมาดีครับผมมือนี้มา อ่าทำบุญได้เลิกงามยามดีครับผมอยู่อ่า Finnlandcafe ครับผมมือนี้มาพร้อมกับอ่าเสียเสียและทั้งหลายนะครับ ผมนี่ก็จะเป็นเสียเล้งครับเสียเล้งครับนี่เป็นเฮียโจครับรับเหมาครับผม ครับก็เป็นนะครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ อ่า ที่พูดอุ่นใจที่ได้ทำบุญได้เลิกงามยามดี
อ่า รู้สึกได้รับความเฮงความปังนะครับ
ความเฮียความปังแมน
ต้อนรับปีใหม่เลยวันนี้วันที่แปดวันที่เก้าวันที่เก้าวันที่เก้านะ
แมนครับ วันที่เก้าเก้า เก้าครับแมนครับก็รู้สึกดีปลื้มดีใจครับผมแล้วก็เสียงรถสิบล้อโอ้ยโอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผมก็วันนี้รู้สึกว่าวันนี้เราจะเฮงจะรวยไปด้วยกันมาสันทองเพื่อไหมมาถึงว่ามารับ
อ่า นี่นี่นี่
มารับโศกโศกหมานสมมหาเศรษฐี
อ่า
ด้วยนะ ด้วยนะครับผม
น้ำกันน้ำกันนำกันนำกัน
นำกันครับผมก็คือ เอาง่ายคือมารับความเฮงความปังเขาเสริมบุญบารมีเขาเพิ่มขึ้นไปมารับมาขอพรจากพระพิฆเนศครับผม
อ่า
ขอพรพระพิฆเนศที่ Finnlandcafe ครับผมมาร่วมงานกับคุณน้องอ่า
โกกิ
น้องโกกิครับผมกับเมื่อกี้ก็มีโกกิน้ำตาลมาเบิร์ดสุพนครับผมบ่มาแต่อ้ายเขา ครับผม
เราไป unblock กันไหม
ไปอ่านบอกอะไร
อ้าว
เอ้าคือสิอ่านบอกกันหยัง
อะไรอะใคร
<laughs> ไม่ใช่ unblock อย่างนั้น
ถ่ายคลิปกันนี่ครับนี่ครับน้อง
เปิดกล่อง unblock นะแปลว่าเปิดกล่อ้งบ่แม่นบล็อกเฟซบล็อกหยัง
โอ บ้านนอกครับผมบ้านนอกครับเอาโอเคครับผมนี่ครับจบ
ไม่รู้เรื่องเลย
จบบรรยากาศไปแล้วครับผมเอาปิดคลิปเลยนะ
ก็วันนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆแก๊งอินฟูดหรอหรือว่าแก๊งอะไร
ครับ
อินฟูดอน
เออขอบคุณพี่ๆแก๊งแบบโอ้โหเลิศๆนะคะ
กูมาตั้งซื้อแกงเลยล่ะ ครับ
ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันทุกช่วงเวลาไม่ว่าจะเป็นช่วงเมาช่วงทุกอย่างช่วงบุญช่วงอะไรทุกอย่าง
ครับ
วันเด็กจะไปแจกขนมด้วยไหมนี่
เออ
ไปไปครับอยู่ทุกช่วง
ไปไป เจอกันอีก
อ๋อ โอเคเจอกันนะคะทุกคนขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับ